สวัสดีค่ะทุกคน ตัดขาเห็ดกันจ้า เริ่มจากดอกเล็กๆนะคะ ตัดขาเห็ดแบบนี้เร็วมาก เพราะว่ามันแห้งสะอาดเนี่ยดอกใหญ่หลบมา ไม่ต้องช่วยแม่นะ อยากอะสิ มันเร็วมาก นี่เห็นไหมทุกคน เพราะมันแห้ง
ไม่เรียกเลย
ไม่เรียกเลย <laughs> ก็ไม่เรียกไง เพราะแม่อยากตัดคนเดียว ไม่ต้องช่วย ตัดขาเห็ดแบบนี้ชอบมากเลยอ่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแย่งแม่ตัดขาเห็ดแล้วลูก
อืม
<laughs> กลิ่นแรงมากๆ เห็ดป่าเกาลัดนี่คือแบบกลิ่นหอมแรงมากเลยอะ ดอกงามๆดอกงามๆนี่ ดอกนี้สวยมากๆเลยพี่มิกได้มา อันนี้คือไอ้คือเห็ดผึ้งดำนะคะ พี่มิกได้เห็ดผึ้งดำมา กี่ดอกอะเดี๋ยวนะ สอง สาม สี่ ห้า หก โหพี่มิกได้เห็ดผึ้งดำมาเกือบทั้งนั้นเลยอะอันนี้ลูกดอกสวยๆนี่ ตัดง่าย พี่มิกได้มาแต่ดอกงามๆอะเสร็จแล้วเห็นไหม เร็วมากเฮ้ยใครเนี่ยกินอิ่มแล้วมาแปบแปบแปบตรงเนี้ยลูกชายโหดูดอกนี้น่าสงสารมาก ยังเก็บมันมานะ เก็บหมด เก็บหมด พรุ่งนี้อากาศดี ไปด้วยกันไหม
อืม
จะเราตัดขาเห็ดอย่างเดียวใช่ไหม
อืมอืม
จีโน่ เห็ดผึ้งเนี่ยเขาแข็งแรงดีมากเลย ถ้าไม่โดนน้ำจนเละนะ ถ้าแก่ๆโดนน้ำนี่คือแบบ ก็ฉ่ำน้ำเหมือนกัน แต่แบบนี้นะขนาดดูโดนกินแล้วยังแข็ง ดอกนี้ งามเวอร์วังอลังการมาก พี่มิกได้มาแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยอะ แล้ววันนี้ไม่ค่อยมีคน นางเลยถ่ายวิดีโอมาให้ด้วย ใจดีมากเลย ถ้ามีคนนะพี่มิกไม่ถ่ายวิดีโอเด็ดขาดเลย เก็บ ยัดเก็บยัดใส่เป้
แม่นี่ข้างในเป็นแบบเนี้ยผ่าครึ่งแล้วก็หั่นออกหรือว่าอะไร
หนอนกินใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่รู้อะ
ไหนให้แม่ดูดิ
เน่าๆอะมันพวงข้างในอะ
อ๋อ ก่อนนะนี่ต้องเอาหัวออก อ๋อ เป็นแค่ตรงนี้ ตัดทิ้งแบบนี้
ยังไม่ได้ปัดก่อนเหรอ
อ้าว ลูกยังไม่ได้ปัดเหรอ
ยัง แต่สะอาดมากเลยใช่ไหมนะ
อืม ใช่ เห็ดสะอาดมาก ชอบมากเลยตัดขาเห็ดแบบเนี้ย เห็ดป่าเกาลัดเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะสำหรับชาวอิตาเลียน กลิ่นมันแรงนะ ชาวอิตาเลียนนี่ชอบมากๆ เห็ดผึ้งกลิ่นหอมๆเนี่ย เขาบอกมันหอม หอมมากๆ เออแต่มันก็หอมจริงๆนะ ถ้าคนชอบนะ
ขนาดแมวยังชอบเลย
หึ
ขนาดแมวยังชอบเลย
แมวตัวไหน
ทุกตัวแล้ว
ใครเป็นพิเศษ
เชอ
เชอรี่เป็นแมวที่ประหลาดมากเลยนะ เหมือนเห็ดทุกดอกนี่คือใครอย่ามาใกล้นะ ฉันจะใกล้ตัวเดียวอะไรประมาณเนี้ย นางจะมานั่งเฝ้าตลอดเวลา คือทุกทุกทีที่เข้าบ้านมานะ นางจะต้องมานั่งเฝ้าเห็ดน่ะ นั่งมองนั่งใกล้ๆอยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> ใช่ไหมหวาน
อืม
แปลกเนาะ เป็นแมวที่แปลกมากเชอรี่
เข้าบ้านปุ๊บก็มาจุมปุ๊กตรงใกล้ๆเห็ด
เออ
กินอาหารเสร็จก็นั่งจุมปุ๊กใกล้ๆเห็ด
เออ มาเบียดอยู่กับเห็ดอยู่อย่างนั้นอะ กลางวันเบียดเห็ด กลางคืนเบียดแม่ หน้าถีบให้ตกเตียงมากเลย แต่ก็รักมัน แม่นอนหลับไม่สนิทเลยเพราะไอ้เชอรี่เนี่ย มันนอนเบียด งาม สังเกตนะคะ เห็ดพันธุ์เนี่ยที่หอมที่สุดนะ หมวกมันจะเป็นสีนี้เนี่ย สีคล้ายๆสีทองเลยอะ ดอกใหญ่งามมากดอกนี้ มาดูดอกนี้ของกุ๊กไก่ คุณหลอกดาวเบอร์ใหญ่เบอร์แรง <laughs> เหลือแต่หลังคา หัว สวยมากเลย มันหอมอร่อยก็จริงนะ แต่เฉพาะเมนูอิตาเลียนเท่านั้นนะ เฮ้ย หนอนกินเด้ อาหารไทยไม่อร่อยนะพวกนี้ เดี๋ยวกูไก่ตัดแบบนี้เลย นี่ เห็ดพวกนี้ทำอาหารไทยไม่อร่อย มันจะเข้ากับอาหารอิตาเลียนมากกว่า ยิ่งถ้าใส่พวกนมพวกเนยลงไปนะ หูกลิ่นมันแบบเข้ากันมากอะ นี่นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดู ไก่พูดบ่อยอย่าเบื่อนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังบ่อยๆ เผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเนาะ นี่คือ เอ่อรังเห็ดผึ้งนะคะ ที่ ทุกปีจะต้องมีคนถามว่าไม่ทิ้งหรอ เห็นที่อื่นเขาทิ้งกันนะ ที่อิตาลีไม่มีใครทิ้งนะ ถ้าเอาวิดีโอที่คนไทยเก็บเห็ดให้ชาวอิตาเลียนดู เขาจะเอามือกุมหัวเลย เขาบอกนั่นคือส่วนที่อร่อยที่สุด ไม่ทิ้งนะ และการแพร่พันธุ์ของมัน มันแพร่พันธุ์จากตรงนี้นะคะ เห็ดผึ้งอ่ะ มันจะเกิดจากสปอร์และรากไม้นะคะ เป็นรากต้นไม้บางชนิดที่ ทำให้เห็ดผึ้งเกิด ไม่ใช่ต้นไม้ทุกชนิดนะ สังเกตถ้าเราเอาเห็ดผึ้งมาไว้ที่สวนบ้านเรา ถ้าไม่มีต้นไม้แบบในป่า ไม่มีดินแบบในป่า มันไม่มีทางเกิดนะ มันเกิดจากสปอร์ตรงนี้และรากไม้ การแพร่พันธุ์ของมันเนาะ รูสปอร์มันเปิด เนี่ย ตอนที่มันอยู่ในป่า มันก็หล่นร่วงลงมาในจำนวนเยอะมาก ล้านล้านล้านตัวเลยนะ สปอร์เนี่ย ตรงนี้เนาะ นี่ เพราะฉะนั้น การแพร่พันธุ์ของเห็ดผึ้งมันเกิดแบบนี้เนาะ เอ่อ เชื้อราที่ขานะคะ ตรงเนี้ย มันไม่เกิดแล้วนะ คือมันไม่มีทางเกิดนะคะ นอกจากที่อยู่ในหลุมน่ะ ที่เราดึงเห็ดขึ้นมา พวกเชื้อราเศษดินที่มันอยู่ในหลุมตรงนั้นน่ะ จะเกิดเห็ดได้อีก มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดเห็ดนะ แต่แบบเนี้ย เอ่อ ปุ๋ยนะคะ ไว้ทำปุ๋ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดขาที่บ้านหรือที่ป่า ก็ไม่ต่างกันเนาะ เพราะว่า อย่างที่บอกมันเกิดจากสปอร์และรากไม้บางชนิดเท่านั้น กุ๊กไก่ก็พูดตามที่ เอ่อ ที่รู้มาจากการที่ไปอบรมคอร์สหาเห็ดในอิตาลีนะคะ ที่นี่มีอบรมฟรีนะ เขาก็จะสอนไม่ได้สอนให้รู้จักชนิดของเห็ดเลยนะไม่เกี่ยวกันเลยนะ ซึ่งตอนแรกอะเราไม่อุ้ยผิดด้านเราไม่รู้อะตอนที่ไปอบรมอะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาสอนอะไรบ้างคือไม่รู้เลยแต่พอไปนั่งเรียนแล้วเนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับชนิดของเห็ด พวกวงของเห็ดพวก การเจริญเติบโตสภาพป่าที่เห็ดแต่ละชนิดจะเจริญเติบโตสภาพป่าในอิตาลี ก็ไม่รู้ว่าแต่ละภาค สอนต่างกันไหม แต่ที่ไปอบรมนี่คือของรัฐทอสคานานะหลักสูตรของรัฐที่นี่เนาะ เขาก็จะมีใบประกาศให้มาไม่มีการอบรมที่จะ บอกเราว่าเห็ดชนิดนั้นชนิดนี้กินได้ไม่ได้ไม่มีนะคะมีสอดแทรกอยู่นิดเดียว ส่วนใหญ่จะอบรมพวก สภาพป่ากฎหมายการเจริญเติบโตของเห็ดการแพร่พันธุ์ของเห็ด เน้นพวกนี้เป็นหลัก เขาจะไม่ไม่มีการมาเจาะลึกว่าเห็ดอันนั้นกินได้อันนี้กินไม่ได้ไม่มีสอนเลยนะ แต่เขามีหนังสือ ขายนะคะขายให้ไม่ให้ฟรีนะขายให้เป็นหนังสือที่ละเอียดมากที่ นักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เขียนขึ้นมาที่เขาศึกษาเกี่ยวกับเห็ดเนาะพวกเราก็ซื้อมาเล่มหนึ่งนะ ก็ไม่แพงนะราคาสิบสามยูโรเองอะ นี่ดอกเบิ้มดอกใหญ่ของกุ๊กไก่สวยมาก ก็เลยได้ความรู้มานะคะจากตอนที่เราไปอบรมคอร์สหาเห็ดเนาะ แต่ละรัฐเขาอาจจะแบบเออสอนไม่เหมือนกันกฎหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละรัฐน่ะกฎหมายหาเห็ดต่างกันเนาะ เห็ดป่าเกาลัดเนี่ยเจอปัญหาหนอนที่สุดไม่ว่าจะฝนไม่ฝนแต่ถ้าฝนตกเยอะๆหนอนก็ไม่มีเหมือนกันนะ ดูลูกตัดกองกองไว้ให้แม่ปัดใช่ไหม
โอ้โ
เนี่ย ถึงดอกจะใหญ่ขาแน่น หมวกแน่น แต่เบานะคะ น้ำหนักเบา ดอกเนี้ย น่าจะประมาณขีดนึงได้มั้ง
อะไรกระดุกกระดิก
เฮ้ย อ้าว ยังมีอีกนะ หมวกอยู่ข้างนอกอะบนโต๊ะอะ
นะ
ใช้จีโน่เอาไปหยิบมาให้แม่ดิ เพราะว่าไอ้ที่ที่แม่เก็บมาเอ่อหมวกสองหมวกมั้ง ป๊าเก็บมาหมวกหนึ่ง มีหนอนชายทั้งนั้นก็เลยไปวางไว้บนโต๊ะนอกบ้าน เดี๋ยวหนอนมันมาเดินในบ้านไง เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวออกไปเอามา
เชื่อตกใจหมดเลย
เฮ้ย ดูสิ จะเหลือไหม ขอหั่นขาละกัน นี่ไง นี่ก็หนอนกินดู รู้เชียว อือหือ อือหือ ตัดเยอะเลยอะเห็ดพวกนี้เราจะไม่ค่อยขายนะ เพราะว่าพี่มิกจะชอบเก็บไว้กินเอง กลิ่นมันหอม ดู ขาไม่เหลือแล้วค่ะ เห็นเท่านี้ก็ตัดเลยค่ะ
อุ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ย ไม่ใช่แมงมุมนี่แค่หมวกก็สวย
ยังยัง
วันนี้เราทำอะไรกินกันคะลูก บอกคุณผู้ชมสิ
อืมทำอะไรอ่ะ
เห็ดทอดไง
โอ้ไม่เห็ดย่างเหรอ
ไม่ กินป่ะเนี่ยทอดเนี่ย
กิน
<laughs> ของโปรดเลย ตอนแรกว่าจะย่างแหละ แต่ขี้เกียจ
แต่ขี้เกียจ
<laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจมาเตรียมเครื่อง
อันนี้ทิ้งนะ
ทิ้งสิลูกโหขนาดนั้น ดอกนี้โคตรน่ารักเลยอะความน่ารักแบบเอาไปเบอร์หนึ่งเลยอะ มันป้อมๆอะเนาะเนี่ยดูสิ มันป้อมน่าเอ็นดูมากเลย ปีนี้ยังไม่ได้อันปังแมนแบบเต็มๆเลยนะ ดอกนี้ก็ยังไม่ใช่อันปังแมนนะ อันปังแมนของกุ๊กไก่นี่คือแบบว่าข้างนอกนี่จะต้องเป็นสีครีมทั้งหมด ตรงหัวตรงกลางนี่จะต้องเป็นสีน้ำตาล อันปังแมนมันจะต้องแบบนั้น ไม่รู้ <laughs> เด็กๆสมัยนี้ทันกันไหมการ์ตูนอันปังแมน เมื่อกี้เปิดประตูให้จีโน่ออกไปข้างนอก กุ๊กไก่ก็เลยจะไปเอาหัวเห็ดนะ สามหัวนะคะที่วางไว้ข้างนอก หาไม่เจอ ก็คิดว่าลมพัด แต่ว่าเมื่อคืนลมมันก็พัดไม่ได้แรงเท่าไหร่ เดินหาในสวนก็ไม่มี เฮ้ย แปลกมากเลยโทรหาพี่มิก นี่หนอนกิน โห เห็ดรอบนี้มีหนอน เห็ดป่าเกาลัดที่แบบ ชอบมีหนอนอะ ขอผ่าขาหน่อย นี่หืม พี่มิกบอกว่า เอาไปทิ้งแล้วเธอไม่ต้องตกใจ บอกทิ้งทำไมอ่ะ เขาบอกว่าอยู่ข้างนอกทั้งคืน ลมมันพัดนะเนาะ แล้ว มันแห้งแล้วมันหล่นลงมา มันหล่นลงมาจากโต๊ะมันก็มีแตกบ้างอะไรบ้าง บอกอ๋อ ตกใจอ่ะ นึกว่าคน คนขโมยเห็ด คิดว่าคนปีนรั้วเข้ามาเพื่อขโมยเห็ด หืม ถ้าอย่างนั้นแบบ น่ากลัวมากเลยนะ จะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม ไม่ไม่ หนอนอีกไหมเนี่ย ขาติดกันนะนี่ ผ่าหน่อย ไม่เหลือจ้า เสร็จแล้วนะคะ เห็ดดอกใหญ่ๆ สวยๆของเรา คลิปตัดขาเห็ดคลิปนี้ เร็วมาก ชอบมากๆเลยเห็ดแบบนี้ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ